ท่านเจ้าเงาะ เอาฟางไปทำไมอ่ะ
ใส่ให้หนูโซนให้หนูอยู่ข้างใน มันจะไม่ตาย
คืนนี้จะเป็นคืนที่5นะเราจะเก็บ แต้มไว้ครับพี่น้อง ก็ของพ่อเอนะฮะ4แต้มครับผมแล้วก็ของท่านผู้เดช2ท่าน เจ้าเงาะ2ครับผม เป็นธรรมเนียมของทีมห้วยยางนะครับที่ต้องใช้ฟางเข้าไปในกระเทียว หนูใส่ไป แล้วเอาน้ำลดต่อชีวิต ให้หนู เราไม่จำเป็นให้หนูตาย แต่ถ้าจำเป็น อยากให้หนูตายก็วาดภาพเอาครับผม <laughs> นี่กระเทียวอีกกระเทียว
แต่ว่าเอ็น
มีการร้องทัก เหมือนรู้ว่า
อีกจะทักเจ้าไป
จะ มีหนูเข้าไปใน กระเทียวพี่น้อง บ้านวังเสมา ตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง
ตำบลบ้านกอก
ได้ให้ หนู ทั้ง3ท่าน
ไปเปลี่ยนตำบลให้เขา
เพื่อ เป็นรายได้เข้าสู่ครอบครัวนะครับพี่น้อง
ว่าเยอะใส่มากหรือเปล่า
4ตัวก็พอแล้วขนาดนั้นแหละ ปึ๊บ เอาอีกเหรอ
เอาละตัวนี้ละ
มันจะมีปีไหนวะ ที่เรา เอาหนูใส่กระเทียวแล้วก็หนูมันออกลูกเนาะ ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
มันมีทุกปีนะ
มีทุกปี มันจะออกในช่วงเดือนไหน
นี่นะไป เดือนธันวา
อ๋อ จะไปเดือนธันวา เสียงแฮ่แฮ่แฮ่นั่นคือเท่าบอด ฮ่าฮ่าฮ่า คือชีวิตจริง ไม่ใช่ละคร หรือหนังเอาใส่เลยเด้อใส่เลยเด้อ คลิปเดินยาวแล้วคลิปเดินยาว ใส่เลยอย่าให้อารมณ์ค้าง <laughs> ขนาดวางอิ่มมาเนี่ยว่ากินตอนเที่ยงต่อด้วยเดี๋ยวผมเก็บเอง เอาไว้ได้แหละเดี๋ยวผมจัดเองเด็กเด็กเสือเอ้ยอย่างผมเนี่ย ทำได้ทุกอย่าง มา
ใส่เลยนะ
เริ่มเลยใส่เลยใส่เลยเนี่ยคลิปเดินแล้วไม่ตัดต่อ เนี่ย
ใส่คนละครั้ง
ก็แล้วแต่ครับผมใส่แล้วอย่าเทนะยกโชว์ใส่เลย
โอ้ทำไมตัวนี้ทำไมขน
นั่นนะฮะคล้อง
โอ้กระโดดแต่
ดำๆคือมืออย่างนั้นแหละนั่นคือของท่านเจ้าง้อครับผม นั่นแหละเอาอู้ สองตัวสองตัว
หางมันใหญ่เลยนี่บ่
โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้โอ้
ตัวหนูนี่ไม่ใหญ่อ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ อุ้ยโอ้ใหญ่เลยวะ โอ้ใหญ่ของไปอีกไซโลมั้งเนี่ยท่านไซโลถึงป่ะ
ถึง
ไม่ถึงเหรอ9 ขีดครึ่ง ช่วยไหมตำรวจช่วยไหม ครับมา เอาละเรียบร้อยครับผม คนเก่งทำอะไรก็ได้มา
เดี๋ยว ไปลงไปลงไป
ของพ่อเอ๊ะของพ่อเอ๊ะมาเลยคิวต่อเลยครับท่านมัดให้เรียบร้อยก่อน
พ่อเอ๋ต้องสองคน
ออกไปสองคนสี่ตัวมารับคนทางเด็กครับผม
สี่ตัวเนาะ
ทางคุณเด็กทางคุณเด็กครับผม มาของนี้ก่อนครับผมคลิปเดินอยู่ครับผมคลิปเดินอยู่ ขอบคุณท่านคุณเด็กครับผม มัดแล้วโอเคโอเคครับผมมาเลย
ลวด
นี่แหละ
ไปในทงตัว เหี่ยวมันคือไหลอยู่ไปสมมันยังไงเหี่ยวไหม
<laughs>
ฮะ โอ้ยไปสมยังไง โอ้ยไป
รับชมบรรยากาศมุม 360 องศาครับพี่น้อง
หักเดียวตัวเดียวเลยนะ
บรรยากาศเวลานี้
ไงเนาะหัก
9 นาฬิกานะฮะ มาต่อเลย
มาจับเนี่ย
ทางคุณเดชรบกวนหน่อย
อันนี้ก็ใส่ให้แล้วเนี่ย
มา เดี๋ยวผมเก็บเองไอ้พวกนั้นน่ะ
โอ้โหเพียงแต่ไหน เดี๋ยวจะเอามาใส่แกมาใส่อยู่
ท่านคุณเดชด้วยเฟืองใส่เรียบร้อยมาเลย
ตัวยาวเลย เครื่องเก่า
เฟืองเก่าได้อยู่
เช็คดีเด้อ เช็คไม่ดีเลย
โอ้ฟางเก่า
นะ นี่หนาผมไม่เอาตัว
เหม็นอับโอ้โหอนามัย <laughs> เฟืองเหม็นอับนะครับ คนหาหนูไม่ชอบ เฟืองเหม็นอับให้หนูอยู่ครับผม แหมเป็นคนรักหนูนะเนี่ย ฮะ
รักเด็กหนู
รัก <laughs> เป็นคนรักหนูนะครับพี่น้อง
หนูอะไร รักเด็กหนูรักอะไร
ฟางนี่สกปรกไม่เอาครับพี่น้อง
นี่เลยของอยู่ มันรุดมัน
เราดูฟางสะอาดสะอาดครับผมโอ้โหคนรักหนู <laughs> คนรักหนูโอ้นี่ไงฟางใกล้ๆตัวเราเลยครับพี่น้อง กี่ผ่านไปแล้วนะครับถอของท่าน เจ้าเงาะ ท่านก็แงะใส่เรียบร้อยแล้วครับสองโตของท่านครับผม ปึ๊บนั่นแหละ นกอะไรว้าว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  ถึงนกอะไรวะ นกอะไร
เฝ้า
เออ
นกอะไร
บอกรีบไปเอาไว้นั่น
เก้าเก้าเก้า
จอนติดแล้วมันว่า
เอาดิมา มา
ฟ้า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 
เฝ้ารีบไปเอาจอนมาดิ
เฝ้าไปเอา
มันเรียกแล้ว อีกไหม นั่น
เก้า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 
บอกเฝ้า นี่นก ต้นนั้นครับพี่น้อง
ไปเมื่อเช้า ไม่เห็นงูตัวนั้นเหรอ
มันไม่ตาย โอ้ยเสียงอีกแล้วเฝ้าเดี๋ยวรีบไปเอาจอนเฝ้ารีบไปเอาจอน
ว่าไปก่อน
มา พ่อสี่โตครับผม เล็กสองใหญ่สองแต่เล็กแต่ใหญ่สู้ของท่านไม่ได้แต่ว่า
แม่นบ่
ลองดูดิมันจะไม่ใหญ่กว่าเพื่อนตวงเนี่ย
ทำไมไม่รูดไม่มัด
บ่มัดกับบ่รวดเลย รวดส่วนมันไม่นอก
ตาอยู่
อย่างนี
เปิดออก้แล้วมันเต้นสวนเลยนะ
เอาจักแล้ว
สวนแล้ว ตัวมันเลี้ยว
ปึ๊บ
ก็มัดรูดไว้สักหน่อย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ
โอ้ตัวนี้สวย้เลยเนี่ย
บักใหญ่ครับอ้วนตึ๊บเลยครับโอ้พอๆกันเลยเนาะ
ท้องแล้วนะ ท้องตัวเมีย
ตัวท้องท้องท้อง
ตัวนี้ตัวเมียเหรอท้อง
ท้อง
เดี๋ยวจะบอกว่าออกลูกตอนเย็นนะ
กำลังท้องกำลังไส้
หนึ่งนะครับ ของเท่าบอด ตัวที่สองครับเล็กกว่าตัวแรกทั้งนิดหนึ่งครับผม
สอง
สองแล้ว
เนี่ยหนูป่ามันรุ่นนี้แหละ
หนูป่า
มันติงเลยปลามันน่ะ
หนูป่ามันเมื่อคืนไม่ติงเหรอ
ไม่ติงมันเช้าก็ไม่ติงเลย
เมื่อคืนไม่ติงเช้าก็ไม่ติงแล้วถ้าไม่ได้ไหนสองตัว
เขาตายตัวหนึ่ง
ฮะตายเหรอ ตอนเอามาไม่ตายนั่นน่ะ
ตีวัน แรงตัวใหญ่
ไม่ตัวเล็กตัวเล็กสองตัว
โอ้ยอันนี้ลูกมัน
ลูกมันตาย โอ้ยมันน้อยเหมือนไงกูนี่ปล่อยน่ะ
โอ้ <laughs>
เอ๊ะ
ตาย
โอ้ยนี่ก็ลูกมัน
โอ้ตายครับพี่น้องสี่ตัวครับผมเอา มาดูแต้มท่านคุณเดชครับพี่น้อง
ยกใส่ไว้ เฮ็ดบ่
เอาใส่ออกใส่ถุงไว้ใส่น้ำแข็งไว้ตอนเย็นก็
ได้จงได้แข็ง
อืม
ทำก็ได้
ครับผมครับผม
เอาไปเอามึงมาใส่ นี่น้ำมันกดไปจังหน่อย
เหลือของท่านคุณเดช
เหยียบแล้ว
พ่อทำอะไรครับเนี่ย
ซ่อมแมว
ซ่อมแห้วเหรอ แห้วไม่สบายครับพี่น้อง ขอซ่อมนิดนึง บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
คนคือคนละสีเด้ ไม่อันไว้อันไปเอาน้ำเข้าไปบ่เนี่ย
เออเก่าตัว
เอา อันเดียวกันมันก็สีเนี่ย ออกสีเขียว
ตากแดดวะ
มันตากแดดมันตากแดด อ๋อ
ตัดออกคนละครึ่งเนี่ย
ลุ้นกันครับพี่น้องใหญ่ไหม
มันมีสามอัน ไม่ อันนั้นน้อยก็มั่วเนี่ยมันไง
ส่งประกวดได้หรือเปล่าครับผม
โอ
โอ้
้ ย่า
บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
ไปหมุน
แต้มนี้เมื่อคืนแล้วเช้า
โอ้หมุนไว้เพียงไม่หมุนไว้อะ
เมื่อคืนมาดูแต้มเช้าพี่น้อง
กับเพียงเก่าเหม็น
เมื่อเช้าผมถ่ายทำเฉพาะของเท่าบอดอย่างเดียวครับสองท่านนี้ เข้ามาก่อนแล้ว และท่านคุณเดชก็จะมีคลิปมั่งบางส่วนนิดหน่อยครับผม อ้าว ขอบพระคุณครับสำหรับ สามเซียนหนูขอบคุณครับสำหรับที่ให้กำลังใจพวกเราขอเสียงหน่อยสู้ไหม
โอ้
เริ่มกันเลยครับพี่น้องมื้อเช้าของเราที่บ้านวังเสมา ตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง
บนน้ำใหญ่
อืม ครับใหญ่ไหน
คือชีวิตจริงไม่ใช่ละครหรือหนัง
ไปมาตำบลมันกอกก็เนาะ
เป็นเรื่องราวสามคนคนหาหนู
หม้อข้าวอยู่ไหน
เป็นอาชีพ เลี้ยงตัว
ฮะ
ไปวันๆ
งาม
ตื่นแต่เช้า
โอ้เผ็ดขนาดเลยแบบ
ไปยังจุดหมาย
ใส่อีตู้ยังเผ็ดคัก
ลืมหม้อข้าว
เงินวันใส่
ไม่มีใคร
ที่ผงไหม
รู้จะเป็นอย่างไร
เอาแล้วแต่ดีดีดี ได้หมดได้หมด
ไม่ใช่นี่บ่
นะ
หม้อข้าวนะแล้วอุ่นตั้งแต่เช้าตรู่แล้วครับพี่น้อง
ขนาดใส่น้อยเดียวเนี่ย โอ้ใบไผ่ไปที่ไหนพอ
ก็อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผม
ตำบลกุดน้ำใสไม่ใช่อะไร
นี่ครับ
เนี่ย
ไม่ใช่กุดน้ำใส
ชีวิตคนหาหนูฮะรวมทั้งตัวผมด้วยครับ
ใส่คนละแก่เนาะ
เราจะเข้า
บ้านไม้บางเสียมา
ตอนนี้นะเรา ผ่านคื
บางกอกไม่ถึงมาคนน้ำใสคอย
นที่
ตะวันคนน้ำใส
ผมตั้งเป็นคืนที่5นะฮะคืนที่ 5ผ่านไปแล้วนะฮะเราจะเข้าคืนที่6นะครับ
ตามทางไฟไปน่ะ อันบ้านไม้บางเสียมานี่
ก็ยังปักหมุดที่นี่อยู่เหมือนเดิมครับผม
รับอัน
ตื่นแต่เช้า
บ้านตลาด
ไปยังจุดหมาย
นะ
ไม่มีใคร รู้จะได้น้องหนู
คนน้ำใสอ่ะ ก็แม่นตัวไปฮอดอัน
ต้องตามดู ต้อง
ไปฮอด
ตามด
นนข้อตะบนนนข้อเนาะ
ู
ตะบนนนข้อ อัน ไม่บางเสมาตะบนมันกอกคนละ
คือชีวิตจริง ไม่ใช่ละครหรือหนัง
เปลี่ยนเนาะ น้องดวนทั้งหัก
เป็นเรื่องราวสามคนคนหาหนู
หัวย่างอ่ะ
เป็นอาชีพ
น้องโคกไป
เลี้ยงตัว
ตำบลมันกอกแล้วน้ำโคก
ไปวันๆ
ตำบลน้ำโคก
ตื่นแต่เช้
เออน้ำโคกไปเลยเนาะ
วันนี้จะลมแรงนะครับพี่น้องครับผม
า ไปยังจุดหมาย
<laughs> เอาไป
ไม่มีใคร รู้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวว่ายำอ่ะ
ตื่นแต่เช้า
ต้มปลาครับ
ต้มปลาโอ้ต้มปลาพี่น้องเอ้ย
ไปยังจุดหมาย
ต้มปลาต้มปลาต้มปลา
ไม่มีใคร รู้จะได้น้องหนู ต้องตามดู
นี่บักน้ำเปียกมาหน่อยหนึ่ง มันนี่ได้ไปเปียกน้ำ
ต้อง ตามด
นะ
ู
มึงไม่บ่
เนี่ยแกเป็นอะไรมาดู
บ่มีดอกมึงเช็คมึงเปิดแล้ว
เส้นทางของหน่องแลนเดอร์ ต้องสู้ท้ายคลิป
เออหาเลี้ยงอ่ะ
ไปวันวัน
หาเลี้ยง
เส้นทาง
จับบ่จับปากปีกมาน่าสิว่าเตี้ย
ของหน่องแลนเดอร์
เอา
ต้องสู้ท้ายคลิป
พระเอกครับพระเอกสี่แต้ม
ไปวันวัน หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
แหงเด้อ ตกของแหงมันน้ำแน่ทางใต้น่ะ
หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
มันมีช้อนพ่อไม่มีทัพพี
ถ้าท่านถูกใจ
ดีเด้อเนี่ยเอา
เอาตัวทัพพีมาด้วย
แล้วค่อยกดติดตาม กดไลค์
เอาต้มปลาเอาต้มปลา
เมื่อท่านถูกใจ ไม่เป็นไร
เอาปลาร้าเจียวปลาร้าคือบ่มีน้ำ
ถ้าไม่ถูกใจ
ไม่มีน้ำเลย
คอม
จะด่าผมนะ
เมนต์
บอก
ก็ยังดี
เอา
ดีกว่าไม่มี
โอ้ ย
คนมาพูดคุย
ทำอะไรทกลกจัง
น้องเลนเดอร์ คนนี้จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมถูกใจ
โอ้ยกดทั้งกดแล้วผมก็กดแล้วจะ
หน่องแลนเดอร์
กดไหนก็จับ
น้อย
คนนี้จะมีผลงานให้ผู้รับชมติด
ไปจับหางเนาะ ไม่ใช่จับหางอ้าปากนะ
กดแล้วระบบมันดีแล้วพ่อเอ้ยใหม่แล้ว
ตา ม
จับหางอ้าปากมันก็ได้
เส้น ทางของหน่องแลนเดอร์
อ๋อเด็ด
ต้องสู้ถ่ายคลิป
มากกัน
ไปวันวัน เส้นทางของหน่องแลนเดอร์
จานใบหนึ่งอ่ะ
ต้องสู้ถ่ายคลิป ไปวันวัน หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
เอา
ถ้าท่านถูกใจ
ตัวนั้นนะ ตักสีด้วยนะ
แล้วค่อยกดติดตาม
โอ้ตักข้างบนน่ะ
กดไลค์
กดที่แรกไงลูกพี่เอา
เมื่อท่านถูกใจ ไม่เป็นไร
กดพื้นนั่นแหละผมกดลงไป
ถ้าไม่ ถูกใจ คอมเมนต์
ข้างล่างก่อนข้างบน
ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีคนมาพูดคุย หน่องแลนเดอร์ คนนี้ จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมถูกใจ หน่องแลนเดอร์
ต้มปลาครับนี
คน่นี้จะมีผลงานให้ผู้รับชม
พี่น้อง เราก็จะชิมต้มปลากันก่อนครับผมเดี๋ยว
ติด ตา
ปลาบ่
ม
จางนิดหนึ่ง
ไม่ออกใส่ว่าจะ
งานเราต้องน้ำปลาข้าวเดียวกับเบิร์ดขวด
ต้มปลาต้มปลาต้มปลาครับผม
ไม่ได้น้ำปลาน้ำปลาหวานน้ำปลาลงมาเนี่ย
ปลาช่อนนะฮะ เมื่อวานนี่พ่อเอครับเข้าไป
เข้มไม่ลงมาไหม
วางแห้วครับได้ มา ดูรสชาติหน่อยครับ โอ้โหขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด <coughs> โอ้ <coughs> หมายถึง
มาไปรับซ่อมมาแล้ว
ก็เดี๋ยวไหน
เครื่องปรุงที่มีรสชาติ
นกคนผักละ
ยอด
หลายส่วนไง
ปลาช่อนนะสดสดเลยครับพี่น้อง
ดอกมันบานหลาย
รสชาติ
เมื่อวานพ่อที่ปีแต่มื่อนี้พ่อหัก
อย่างนี้
ก็เป็นปลากระดอพัน
เส้นทางของหน่องแลนเดอร์
อะไรนะครับ
ต้องสู้ถ่ายคลิป
มาละ เดี๋ยวไปละ
ไปวันวัน เส้นทางของหน่องแลนเดอร์
เอาสู จะบีบแล้วนะ
ต้องสู้ถ่ายคลิป
พลาดอยู่หรอก
ไปวันวัน
เมื่อเย็นนะ
หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
ต้มมาม่าครับพี่น้อง
หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
อุ่นครับอุ่นอุ่น มือสร้างตัวของพวกเรา
ถ้าท่านถูกใจ
นี่ก็มาม่าเหมือนเดิม
แล้วค่อยกดติดตาม กดไลค์เมื่อท่านถูกใจ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ถูกใจ
เยี่ยมยอดอีกครับผม
คอม เมนต์ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีคนมาพูดคุย หน่องแลนเดอร์ คนนี้ จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมถูกใจ หน่องแลนเดอร์ คนนี้จะมีผลงานให้ผู้รับชมติดตาม
ปลาแห้งหัวขาดครับพี่น้อง <laughs> ไม่ขาดไม่กินนะหัวไม่มี <laughs> เกาะ เยอะ
ก็พอว่าจ้ะ
นี่ฮะ ของมันเนี่ย เอามีปลาอะไรดิ้นกระเดียวกระเดียวเนี่ย
แม่น
ปลายังไม่ตาย
ทีแรกเนี่ยไปไฟหนึ่งเดียวเนี่ยบางๆช่วงบางๆ แม่น
เปรียบเทียบกับปลาช่อนสดครับ
ไก่กันดีหมูกัน กุ้งไก่อย่างพวกนั้นน่ะวันแรกเนี่ยเอาไปเครื่องนึงเอาหนังมาโปะไว้น่ะ
อร่อยคนละแบบครับ ปลากรอบๆปลาหัวขาด
พอดีขนาดได้ไหมล่ะ กินนึงไอ้เรื่องเนี่ยออกจากของไว้ไว้กิน
เส้น ทาง ของหน่องแลนเดอร์
หนึ่งหนังมาโปะไว้
ต้องสู้ถ่ายคลิป
ทอดที่ประเทศ
ไปวันวัน
ว่าฉัน
เส้น
หาเงี้ยปะเนี่ย
เยี่ยม
ทาง
เสีย
ครับผม
ของหน่องแลนเดอร์
แท้บัด
ต้องสู้ถ่ายคลิป
เดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังนะเกี่ยวกับการ
ไปวันวัน
แต้มหนูครับผม ท่านเจ้าเงาะได้กี่แต้มนะเช้านี่
หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
2ท่านกุเดช 2แต้มครับผม
หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
ส่วนเท่าพอร์ตครับผมยามเช้าอย่างเดียว
ถ้าท่านถูกใจ
คนหนุ่มนะเขายามเมื่อคืน <laughs> หนึ่งเช้า
แล้วค่อยกดติดตาม
ได้คนละ2 นะพี่น้อง
กด ไลค์
แต่
เมื่อท่านถูกใจ
พอเอ๊ะ
ไม่เป็นไร
4แต้มครับพี่น้องฮ่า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 
ถ้าไม่ ถูกใจ คอมเมนต์
ผมก็จะขออนุญาตนะปิดคลิปนะครับในคืนที่ 5นะครับผม
ก็ยังดี ดีกว่าไม่มี
นะ
คนมาพูดคุย
ไว้เพียงเท่านี้ ครับผม
หน่องแลนเดอร์
ไว้เพียงเท่านี้ครับพวกเราครับรบกวนขอเสียงหน่อยครับผมสู้กันไหม
คนนี้ จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมถูกใจ
เดี๋ยว พวกเราครับรบกวนขอเสียงนะครับสู้ไหมครับ
หน่องแลนเดอร์ คนนี
สู้ต่อครับพี่น้อง้เราจะสู้ต่อนะครับ
จะมีผลงานให้ผู้รับชม
เราจะจากลา คืนที่5ไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบา
ติดตา ม
ย